สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาสอนใช้ฟีเจอร์ต่างๆของแอปพลิเคชันนะครับให้ทุกคนเนี่ยกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะทำให้มันเสร็จสับนะไม่มีปัญหาทีหลังนะครับอันดับแรกนะสมมติจะเข้ามานะให้เราคลิกเข้าไปตรงแก้ไขข้อมูลส่วนตัวก่อนนะคลิกเข้าไปนะครับข้อมูลข้างล่างเนี่ยไปใส่ให้ครบนะบัตรประชาชนรูปโปรไฟล์บัญชีธนาคารเนี่ยกดเข้าไปในกลุ่มทุกกลุ่มเลยนะเราจะมีกลุ่มสอนงานนะครับ คุณพายจะพายดอกบิ right? today, Next, ๊กไม่สต็อกนะบรจกแล้วก็ก็ปีไรเตอร์นะครับกดเข้าไปให้หมดนะครับโอเคนี้คือหน้าแก้ไขเนาะนะครับรูปก็ไปใส่ตรงรูปตรงนี้นะรูปโปรไฟล์ตรงนี้เนี่ยรูปโปรไฟล์ตรงนี้บัตรประชาชนก็ตรงนี้นี่ธนาคารนะครับต่อไปกดกลับละนะกดย้อนกลับอ่ะต่อไปมาทําความรู้จักอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเงินนะกระเป๋าเงินกระเป๋าเงินเอาไว้ทำลายเอาไว้เติมเงินเวลาสั่งสินค้าเราจะไม่ต้องโอนซ้าบ่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มคนใหม่นะครับสามารถที่จะกดคิดเข้าไปนะทุกๆคนเนี่ยให้คนใหม่ทุกคนเนี่ยกดเข้าไปร่วมตรงนี้มันจะเด้งไปที่หากลุ่ม facebook เลยนะครับอ่าตอนนี้อยู่ตำแหน่งบ O นะคือตำแหน่งสูงสุดรายได้2เท่านะครับอันนี้จะเป็นรายได้วันนี้นะรายได้วันนี้นะครับข้อมูลเนี่ยจะไม่สามารถที่จะแก้ได้นะขี้โกงได้นะรายได้วันนี้นะครับวันที่11เดือน5นะ2อ2 1ันนะตรงนี้ ไม่สามารถเฟกได้นะโอเคอันนี้ก็จะเป็นรายได้รวมทั้งหมดนะครับรายได้รวมทั้งหมดนะครับอันนี้จะเป็นรายได้ต่อสัปดาห์นะอันนี้จะเป็นรายได้ต่อเดือนนะครับอ่ะลิพอยต์คืออะไรนะลิพอยต์นะก็คือเป็นเงินนั่นแหละนะหนึ่งลิ t พอยต์เท่ากับ1บาทนะอันนี้ที่ยังไม่ได้ถอนในระบบก็คือประมาณมีทักงหมาดแสนห้าหมืน่นลิพอยต์นะ คลิกเข้าไปตรงนี้จิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไปนะพอจิ้มเข้าไปเนี่ยก็จะมี list point ที่ใช้ได้นะประมาณนะครับแต่แสนเซเว่นนะ list point ที่รอดําเนินการคือรอตรวจสอบสลิปสลิปถูกต้องไหมนะก็จะรอตรวจสอบตรงนี้หนังสือรับรองภาษีณนะที่จ่ายก็คือนะครับเงินทุกบาททุกสตางเนี่ยเราจะถูกหักภาษีนําส่งรัฐบาลนับสามเปอร์เซ็นต์ร้อยบาทจะหักสามเปอร์เซ็นต์นะส่งรัฐบาลนะครับอันนี้ก็จะเป็น list point ข้างล่าง สำหรับคนที่ซื้อของช้อปปิ้งข้างล่างเห็นไหมครับเงินมันก็จะเข้าเป็นเปรียไทม์เลยนะสิ5สองห้าสิบสี 22, ่สองสี่ิบห้าสิบสองยี่สิบหกนะครับสิบสองย5ิบสองสิบสองสิบห้าใครซื้ออะไรข้างล่างใครช้อปปิ้งอะไรข้างล่างเงินก็จะเด้งมาแบบนี้อ่ะทีนี้ลิสต์ฟนะเมื่อกี้ออกมาจากลิสต์ฟใช่ไหมอ่ะลิสต์ฟนี่สมมติกดถอนเงินคลิกไปตรงถอนเงินปุ๊บนะถอนเงินก็จะมีบัญชีที่เราไปกรอกไว้นะเราไปกรอกไว้นะมีบัญชี ใส่จานวนเงินนะครับประวัติมันจะมีประวัติการถอนการจ่ายตรงนี้มีหมดเลยนะครับโอเคแล้วก็กดถอนใส่ตัวเลขไปแล้วก็กดถอนก็ได้เช่นเดียวกันอายุตัวอย่างลอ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 ง,ลอง,ลองถอนดูนะไม่เคยถอนไม่เคยถอนเป็น ID เดียบริกดลองถอนอสักพันหนึ่งกดพันหนึ่งพันหนึ่งเนี่ยนะครับเขาจะหักค่าธรรมเนียม4ี่บาทเหลือ990้กสบบาทเรากดถอนไปฟึบมันจะเป็นยังไง ถอนเงินสําเร็จปุ๊บอ่าเห็นไหมมันจะบอกว่ารอดําเนินการรอดําเนินการนะครับตรงนี้ก็จะลดลงเห็นไหมรายได้ตรงนี้ก็จะลดลงเห็นไหมแรกเงินตรงนี้ก็จะลดลงนะอ่ะดูด,ดูดูอีกครั้งหนึง่งถอนห้าหมื่นดูมันจะลดลงไหมนะนะครับถ้าเราถอนเงินมันก็จะหายไปเรื่อยๆนะอ่ะกดถอน ่าดูสิปุ๊บรอดำเนินการ5 0,000เห็นไหมครับเงิน5 0,000หายไปนะเห็นไหมเหลือ8เหลือ8ปดแสนอ่าต่อไปนะครับมาดูลิมลักสมัครนี่ลิงก์รับสมัครตรงนี้เราก็จะ Copy ลิงก์ตรงนี้ไปส่งตามแพลตฟอร,ร์มต่างๆนะให้เพื่อนๆสมัครเป็นลูกค้าหรือจะมาเป็นลูกทีมก็ได้ส่วนลิงก์ฝั่งนี้ก็จะเป็นลิงก์รับเซตทดลองนะสำหรับใครที่อยากได้เซตทดลองฟรีๆไปใช้แล้วก็เอาลิงก์นี้ส่งให้เขา นะเขาก็จะสามารถที่จะเอาเซตทดลองไปทานได้นะครับถ้าเราอยากจะรู้ว่าผู้แนะนําเราคือใครนะผู้แนะนําเราคือใครคือตรงดูตรงนี้นี่ตรงนี้ติดเข้าไปเราก็จะดูเลยว่าผู้แนะนําเป็นใครอันนี้ไม่มีนะเพราะว่าอันนี้เป็น ID บริษัทนะอ่าตรงนี้ก็จะที่จะต้องชําระก็คือไม่มีนะไม่มีไม่มีไม่มีติด้างต้องแค่ขมีไหมไม่มีนะครับกดเข้าไปตรงจัดส่งแล้วสั่งอะไรไปบ้าง ดูได้หมดนะครับกดย้อนกลับต่อไปเนะี่ยอันนี้ก็จะเป็นรายได้สูงสุดนะรายได้สูงสุดของแต่ละคนเอ้รายได้สูงสุดของบริษัทนะคนที่มีรายได้เยอะสุดนะต่อนนี้ก็จะเป็นตําแหน่งซ e o อใครมีซ e o ส่วนตัวเยอะนะเข้าไปดูตรงนี้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นซ e o ส่วนตัวนะถ้าเรามีซ e o ครบห้าสิบซเราจะเป็นตําแหน่งบ o อ ตำแหน่ง BO เนี่ย mm hmm. ก็คือจะมีสิทธิ์ได้รับแคชแบ็ก2เท่านะก็คือรายได้ก็จะมากกว่าคนอื่นเขานะข้างล่างเราสามารถเข้ามาดูยอดนะครับรายรับของคนที่ทำดรอปลิทนะคลิก้าไปนะคลิก้าไปอันดับแรกนะดูเลยแคชแบ็กคูณ2นะก็คือคนที่เป็นตำแหน่ง BO จะอยู่ข้างบนรายได้12ื่นสนี่คือแค่ครึ่งวันนะ น้องทิพย์หมื่นสองเนาะท่านจะพรใครก็ไม่รู้นะห้าพันสองน้องธน,นิดาสี่พันแปดนะกุมภาทนะมาจากนี่ไอดีบริษัทปิดไอดี ID บริษัทเราปิดรับสมัครไปแล้วนะเพราะว่าเราเปิดครั้งแรกนะเราเปิดไอดีบริษัทเราให้สมัครแค่ประมาณหนึ่งวันนะครับทุกคนก็สมัครนะแล้วก็ปิดนะบริษัทไม่ได้ทําแข่งไม่ได้ไม่ได้สร้างลูกทีมแข่งกับตัวแทนนะครับโอเคแต่นี่มันนานแล้วนะเปิดไปหนึ่งหนึ่งวันแรกแล้วคนสมัครประมาณ ้าหกรคนเนี่ยละช่วงแรกๆนะอันนี้ก็จะเป็นรายได้ของ CEO CEO ก็แคสแบ็กนะนิดๆหน่อยๆนะสองพันเจ็ดร้อพันกว่าบาทนะแล้วแต่นะอันนี้ก็จะเป็นรายได้ของคนที่ทํามาเราเปิดมาประมาณ5เดือนหเดือนหเดือนหเดือน่อนอนนะมีคนที่มีรายได้นะลิสต์พอยต์ได้ไปสองล้านกว่าบาทก็มีพี่ต่ายสามแสนประกอบ2องแสนภาษีเราก็จ่ายเราขึ้นโชว์หมดเลยเอาเป็นว่า ท,ทุกการสั่งซื้อนะเราจะจ่ายภาษีไม่ว่าเป็นภาษีขายแล้วภาษีเงินได้เรานําส่งภาษีหมดนะครับไม่มีหมกเม็ดนะจ่ายภาษีทุกบาททุกสตางค์นะเพราะว่าเราต้องการที่จะทําให้มันถูกต้องแล้วก็ยิ่งใหญ่แล้วเราก็ไม่ได้เปิดแค่ที่ประเทศไทย,ไทยประเทศเดียวนะเราจะเปิดลาวพมา่ากัมพูชาเวียดนามอินเดียจีนเนี่ยเราจะไปเอาแอปพลิเคชันของเราไปหมดนะนะโดยมีสินค้าของคนไทยนี่แหละนะไปทําตลาดนะกดกลับนะแอปก็มีแค่นี้ นะอันนี้จะเป็นเว็บแอปอ่าเว็บแอปเว็บแอปนะครับส่วนแอปจริงๆเนี่ยเราน่าจะได้โหลดนะประมาณเดือนนี้แหละนะประมาณเดือนนี้ตอนนี้ Apple, Google, หลัวเว่ยเขากำลังรีวิวอยู่นะ,ะตรงนี้สามารถคลิกเข้าไปได้นะทุกคนจิ้มเข้าไปเลยมันก็จะมาเด้งหน้านี้หน้าสอนงานนะครับหน้าสอนงานคนใหม่เข้ามาทุกคนก็ให้มาดูไลฟ์สิปักบทไว้ไลานี้ก็จะเข้าใจในการทำธุรกิจทั้งหมดเลยโอเค นะครับเราก็จะมีกลุ่มสอนงานประมาณห้ากลุ่มเข้าให้หมดนะครับก็สามารถที่จะเริ่มต้นทําธุรกิจกับเราได้นะครับแอปเข้าใจไหมง่ายๆสั้นๆไม่มีอะไรยากนะสมมติว่าถ้าเราจะเข้าไปสั่งซื้อสินค้านยะเข้าไปสั่งได้เลยนะราคาก็จะถูกประมาณห้าสิบเอร์เซนต่างจากราคาลูกค้านะครับเห็นไหมยกตัวอ,อย่างเช่นบัลลเซ่เนี่ยราคาหนึ่งขวดเก้าเก้าสิบาทถูกปะราคาเก้าอเก้าสิบบาทโอเคราคาคุณดูตรงนี้เนี่ยให้ดูพร้อมกันเห็นไหม ราคาหนึ่งขวดเก้า้อยเก้าสิบาทนะแต่น,นี้ราคาซ o โอคือห้ารอยนะครับอันเดี๋ยวผมจะลองลองลองจะออกให้ทุกคนดูนะอันนี้เรามาดูพร้อมๆกันนะเนี่ยเราเนี่ยจะได้สินค้าในราคาต้นทุนนะห้าสิบาทเป็นหะ้าสิเปอร์เซ็นตนะดูนะ